ขออนุโมทนาบุญและชื่นชมกับญาติธรรมผู้มีความสนใจศึกษาพระบาลีทางเพจและ YouTube ในรายการภาษาบาลีไม่ยากอย่างที่คิดโดยพระมหาณัฐภัทร ฐิตวชิรเมธี ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณพระราชวชิรธรรมภานีเจ้าอาวาสวัดชลประทานด้วยความเคารพอย่างสูงกระผมอาตมาพระมหาณัฐภัทร ฐิตวชิรเมธี จะได้มาทำหน้าที่ในรายการภาษาบาลีไม่ยากอย่างที่คิด ตอนตัทธิต ในนามของบาลีไวยากรณ์ส่วนสุดท้ายในภาคนี้ วันนี้ก็จะมานำเสนอหรือมาแนะแนวญาติโยมทั้งหลาย ตัทธิตนั้นท่านบอกว่าปัจจัยหมู่หนึ่ง เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เนื้อความย่อสำหรับใช้แทนศัพท์ ย่อคำพูดลงให้สั้นเรียกง่ายๆเหมือนคำว่าสยาเมชาโต เกิดในสยามลงอิกปัจจัยแทนชาตะเอาไว้แต่สยามะเป็นสยามิโกเรียกว่าตัทธิต ตัทธิตนั้นมีวิเคราะห์ว่าตัสสะหิตัง ตัทธิตังวงเล็บปัจจยชาตังแปลว่าหิตัง อันว่าประโยชน์เกื้อกูล ตัสสะอัตถัสสะแก่เนื้อความย่อนั้นตัทธิตังแปลว่า อันว่าปัจจัยอันเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เนื้อความย่อ ข้อควรจำในตัทธิต ตัทธิตแปลว่าปัจจัยหมู่หนึ่งเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เนื้อความย่อสำหรับใช้แทนศัพท์ ตัทธิตังศัพท์เดิมมาจากตาศัพท์และหิตาศัพท์ แปลงหะเป็นทะซ้อนทะหน้าทะสำเร็จรูปเป็นตัทธิต โดยย่อหรือโดยสังเขปแบ่งเป็นสามคือ 1. สามัญญตัทธิตใช้ปัจจัยแทนศัพท์ได้ทั่วไปทั้งนามคุณนามและกิริยา 2. ภาวะตัทธิตใช้ปัจจัยแทนภาวะศัพท์ตัวเดียวแปลว่าความที่เป็น 3. อัพยตัทธิตสำหรับใช้ลงหลังสรรพนามแทนประการศัพท์แปลว่าประการ ข้อความจำต่อมาในตัทธิต ปัจจัยตัทธิตใช้ลงหลังนามศัพท์กิริยากิจและนามกิจ ปัจจัยตัทธิตใช้แทนศัพท์ต่างๆ คือคุณนาม นามนามคุณนามสรรพนามกิริยาอาขยาตกิริยากิจ และนามกิจ ในเวลาตั้งวิเคราะห์เขียนศัพท์เหล่านี้ใส่ไว้ พอตั้งวิเคราะห์เสร็จแล้วให้ลบทิ้งเสีย ใช้ปัจจัยแทนลงศัพท์ที่ลบ เวลาแปลก็แปลศัพท์ที่ลบทิ้งด้วย การตั้งวิเคราะห์ศัพท์ที่ปัจจัยตัทธิตติดอยู่ออกเสียงวิภัตติใด เวลาตั้งวิเคราะห์ให้แยกประกอบด้วยวิภัตตินั้น ถ้าไม่แปลออกวิภัตติใด เวลาตั้งวิเคราะห์ให้แยกออกมาลงปฐมาวิภัตติแล้วแปลเป็นประธาน ส่วนศัพท์ที่ลบทิ้งไปนั้นให้เขียนไว้ในรูปวิเคราะห์ลงปฐมาวิภัตติ ศัพท์ที่ปัจจัยแทนนั้นถ้าเป็นกริยาขยาตต้องใส่อิติด้วย ถ้าเป็นคุณนาม นามนาม คุณนาม กิริยากิจและนามกิจ ไม่ต้องใส่อิติ ปัจจัยที่เนื่องด้วยนะเมื่อลงแล้วมีอำนาจให้พฤติและวิการศัพท์ที่เป็นรัสสะได้ เว้นพยัญชนะสังโยคและเป็นทีฆะ เช่น ทีฆะอะเป็นอา อิเป็นอี อุเป็นโอ แล้วลบนะทิ้ง ตัทธิตกับสมาสต่างกันอย่างนี้ ที่เหมือนกันคือใช้ย่อความให้สั้นลง ที่ต่างกันเพราะย่อไปคนละอย่างกัน คือ ตัทธิตย่อศัพท์ คือย่อคำพูดให้สั้นลง ใช้ปัจจัยลงแทนศัพท์เหลือไว้แต่ศัพท์หน้า และมีปัจจัยปรากฏอยู่ข้างหลังศัพท์ เช่น สยาเมชาโต เป็นสยามิโก แปลว่า เกิดในสยาม ส่วนสมาสใช้ย่อนามศัพท์ที่มีวิภัตติตั้งแต่สองบทขึ้นไปเข้าเป็นบทเดียวกัน โดยลบวิภัตติของบทหน้าบ้าง ไม่ลบวิภัตติบ้าง เช่น สยาเมชาโต เป็นสยามชาโต แปลว่าเกิดในสยามเป็นต้น นี้คือสมาสกับตัทธิตต่างกันอย่างนี้ สามัญญตัทธิต สามัญญตัทธิตแบ่งออกไปเป็นอีก 13 อย่างก็คือ โคตตตัทธิต ตรัตยาทิตัทธิต ราคาทิตัทธิต สมุหตัทธิต ชาตาทิตัทธิต ฐานะตัทธิต พหุละตัทธิต เศรษฐตัทธิต ตทัสสติตัทธิต ปกติตัทธิต สังขยาตัทธิต ปูรณตัทธิต วิภาคตัทธิต นี่คือสามัญญตัทธิตแบ่งออกเป็น 13 ตัทธิต ในส่วนของโคตตัทธิต ในโคตตัทธิตนั้นมีปัจจัย 8 ตัวคือ นะ นายนะ นานะ นายะ นิ นิกะ นวะ เนระ เมื่อลงปัจจัยที่มีนะนอนเอน ถ้าสระอยู่หน้าศัพท์เป็นรัสสะล้วน ไม่มีพยัญชนะสังโยคอยู่เบื้องหลัง ต้องพฤติคือ ทีฆะอะเป็นอา วิการอีเป็นเอ อุเป็นโอ เว้นไว้แต่สระที่อยู่หน้าศัพท์เป็นรัสะมีพยัญชนะสังโยคอยู่เบื้องหลังหรือเป็นทีฆะไม่ต้องพฤก และพยัญชนะคือณนั้นต้องลบเสีย คงไว้แต่สระ ที่ณอาศัยและ สระพยัญชนะอื่นๆข้อควรจำในโคตตัทธิต 1. ในปัจจัย8ตัวนี้ใช้อปัจจศัพท์แปลว่า เหล่ากอแทนในรูปวิเคราะห์ 2. ถ้าสระอยู่หน้าศัพท์ที่เป็นรัสะล้วนไม่มีพยัญชนะสังโยคอยู่เบื้องหลังต้องพฤกคือ ทีฆะอะเป็นอาวิการอิเป็นเออุเป็นโอ 3. ต้องประกอบด้วยฉัฏฐีวิภัตติในรูปวิเคราะห์เสมอ 4. ใช้ประกอบอปัจจศัพท์ซึ่งแปลว่าเหล่ากอ ปัจจัยที่ลงณปัจจัยอย่างนี้ตัวอย่างวสิทธัสสะอปัจจังวาสิทโถ เหล่ากอแห่งวสิทธะชื่อว่าวาสิทธะ โคตมัสสะอปัจจังโคตโมเหล่ากอแห่งโคตมะชื่อโคตมะวสุเทวสะอปัจจัง วาสุเทโว เหล่ากอแห่งวสุเทวะชื่อวาสุเทวะ ปัจจัยหรือศัพท์ที่ลงนายนะปัจจัยอย่างนี้ กัจจสะอปัจจังกัจจายโนเหล่ากอแห่งกัจจะชื่อกัจจายนะ วัชสะอปัจจังวัชฉายโนเหล่ากอแห่งวัชชะ ชื่อวัชฉายนะ โมคคัลลิยาอปัจจังโมคคัลลายโน เหล่ากอแห่งนางโมคคัลลีชื่อโมคคัลลายนะ
วันนี้เราเรียนแค่นี้ก่อน ท้ายที่สุดนี้ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยก็ฝากไว้ใต้วิดีโอนี้ อาตมาขอให้ญาติธรรมทุกท่านมีปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทอญขอเจริญพร